ครับสวัสดีครับผมนายแพทย์พิศุทธิ์ ปิยกีรติกุลนะครับจาก Doctor Story สำหรับวันนี้จะมาพูดเรื่องการสูบบุหรี่ในผู้ชายนะครับก็สำหรับผู้ชายที่สูบบุหรี่เนี่ยเขาวิจัยออกมาแล้วเนาะว่าจะเพิ่มความเสี่ยงในการหย่อนสมรรถภาพทางเพศอันนี้มีนัยยะสำคัญนะครับผมเพราะว่าควันบุหรี่หรือว่าบุหรี่ที่เราดูดเข้าไปเนี่ยเต็มไปด้วยสารพิษมากมายแน่นอนครับว่าสุขภาพทางเพศของเราเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการไหลเวียนของเลือดเนาะสุขภาพหลอดเลือดนั่นเองแล้วก็สุขภาพฮอร์โมนฮอร์โมนเพศชายที่ต้องสมดุลกันนะครับสำหรับบุหรี่เนี่ยมันสามารถพังได้ทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดเราเนาะอนุมูลอิสระสารพิษโลหะหนักที่พบในบุหรี่นะครับพอเราได้รับเข้าไปในร่างกายเนี่ยมีผลทำให้หลอดเลือดของเราเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนเข้าไปที่อวัยวะเพศได้น้อยลงนั่นเอง อันดับถัดมาในเรื่องของฮอร์โมนเนี่ยการสูบบุหรี่เยอะๆนะครับล้วนได้รับอนุมูลอิสระที่เยอะอนุมูลอิสระที่เยอะก็จะไปพังพวกกระบวนการสมดุลฮอร์โมนทั้งหลายเนาะทำให้ฮอร์โมนของเราออกฤทธิ์ได้ไม่เต็มที่ทำให้ฮอร์โมนของเราลดลงเร็วหรือเรียกง่ายๆก็คือเหมือนเหมือนแก่เร็วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นการสูบบุหรี่เนี่ย เพิ่มความเสี่ยงในการหย่อนสมรรถภาพทางเพศอย่างมีนัยสำคัญนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีปัญหาก็อย่าปล่อยไว้ให้มันสายเกินแก้นะครับสามารถเข้ามาปรึกษาได้เลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม